นี้นะคะ นักกีฬาที่จะลงแข่งขันที่สนาม C Cat คู่ที่ สิบเจ็ด สิบแปด และ สิบเก้า ขอให้รายงานตัวที่ข้างสนามและนั่งรอที่เก้าอี้ที่จัดเตรียมไว้ณเวลานี้ที่สนาม C Cat นะคะ
คู่ยี่สิบสี่รายงานตัวเลยครับสนาม A คู่ยี่สิบสี่ครับ คู่ยี่สิบสี่สนาม A ครับ
หัว
เออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด คู่ยี่สิบเจ็ดนะครับคู่ยี่สิบเจ็ดขอโทษครับคู่ยี่สิบเจ็ดพิษณุครับพรหมเดชครับ
ระวังหัวระวังหัว
คะแนนที่ได้นะครับ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ เหรียญทองครับเชิญครับ ต่อไปฝ่ายชายนะครับฝ่ายชายสิบปีนะครับ สายเขียว เด็กชายปีติพัฒน์นะครับดำเนินพัฒน์ โรงเรียนพัชรวิทยานะครับ
สี่ต่อหนึ่ง
นักกีฬาที่จะลงแข่งขันสนาม E นะครับคู่ที่ สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับนักกีฬาที่จะลงแข่งขันสนาม E นะครับคู่ที่ สิบหก สิบสี่ คู่ที่ สิบสี่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับกรุณาไปรายงานตัวที่สนามในเวลานี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไม่ได้
คะแนนที่ได้นะครับ หกจุดสาม นะครับเหรียญทองครับ ครับ ต่อไปสายฟ้านะครับ เด็กชายสันทนัททวีนะครับ ทีมกรุงเก่านะครับ
ธีรศักดิ์มายังครับคู่ที่หก เร็วไหนไหนครับ ไม่เอาแล้วธีรศักดิ์อยู่ไหนแล้วครับ ธีรศักดิ์อยู่ไหนแล้วครับเร็วครับ จบมาลูก ยี่สิบเจ็ดต้องเอาผลตรงนี้ชนะนี้ น้องชื่ออะไร ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด ชื่อ
คะแนนที่ได้นะครับ ห้าจุดหก นะครับ เชิญครับ ต่อไปเด็กหญิงธนพร วงศ์อนันต์นะครับสายฟ้าทีมกรุงเก่านะครับ
สนามดีด็อกนะครับคู่ที่ สิบสี่ สิบห้า และ สิบหก นะครับ ขอให้นักกีฬามารายงานตัวด้านข้างเวทีด้วยนะครับ และขอความกรุณานะครับโค้ชนักกีฬานะครับ ที่ท่านได้ทราบแล้วว่านักกีฬาของท่านใกล้ๆจะแข่งขันแล้วนะครับ ขอให้ท่านนำนักกีฬามาอยู่ใกล้ๆเวทีด้วยครับ เพื่อจะได้รวดเร็วต่อการแข่งขันต่อนะครับ
สิบต่อสอง